นั้นน่ะกูบอกแค่นั้นแหละ
มึงจะโกรธกูก็ได้นะแต่ถ้าทำให้นิสัยมึงดีขึ้น
ไม่ต้องทำมา
เดี๋ยว
กูยอม
เป็นคนด
หล่อหล่อหล่อ
ี
แล้วเฟี้ยวหล่อ
ไม่ไม่ไม่เฉินไอเฉิน
กูเป็นคนชั่ว
หล่อ
ไม่แล้วกูจะได้ 25,000ไหมเนี่ย
ช่วงนี้ดูหล่อจังวะ ช่วงนี้ดู
มึงไม่
งานเนี้ย
หล่อจังวะ
ได้เฮียทั้งนั้นไหนสัตว์กูมอบไปแล้ว
อ้าว
พี่ว่าในกลุ่มเรามีหนอนว่ะไอ้บิลลี่มันรู้ได้ไงวะ
โจ้ดูรูปพี่หลงเห็นที่ผมส่งให้ยัง
ลูกไหน
รูปที่ผมส่งอ่ะ รูปที่ผมส่งถ่ายรูปพี่หลงอ่ะ ผมบอกแล้วมันมีคนถ่ายตลอดเวลายังไม่เชื่อผม
แม่งใครเป็นหนอนไว้สัตว์
แล้วพี่รู้ไหมคนถ่ายคือใคร
อ่ะ
ยี่ปีเตอร์
ไอปีเตอร์เป็นหนอนเหรอ
ไม่รู้แต่คือไอ้ปีเตอร์เป็นคนส่งรูปนี้ให้ผม
ใช่เหรอ
เออ
แสดงว่าไว้ใจไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ถ้าอย่างเงี้ย แสดงว่าปีเตอร์อยู่ข้างเฮียบัง
ไม่รู้ว่าแต่มันเป็นคนส่งรูปนี้ให้ผมอะแต่ แล้วเฮียรู้ไหม ว่าคนที่พี่หลงนัวคือใคร
ใคร
ฮานะ
เย็ดพ่อ เฮียจริงๆเฮียในเฮียในเฮีย โอ้โหระยำเอ้ย ไอสัตว์กูว่างานนี้สงสัยงานหน้าไว้ใจใครไม่ได้แล้วไม่ต้องห่วงงานหน้าพี่วางแผนมาอย่างดีน้อง
แล้วพี่เอาไงเรื่องเนี้ย
รอบนี้ก็ต้องยอมไปเฮียหลักฐานแม่งจนมุมขนาดนี้แม่งความซวยคือตำรวจแหละไอ้เฮียตำรวจไม่มาจับพี่พี่รอดแล้วเว้ยเอาจริงอะ อยู่ดีตำรวจแม่งเสือกเรียกตัวพี่แยกออกมาปุ๊บมันก็บอกว่า ขอไอ้นี่หน่อยมันบอกจับเลยบอกจับเลยว่าเขาใส่ชุดมาผบ.สั่งจับ เสร็จปุ๊บพี่โดดลงน้ำปุ๊บจะควักไอ้นี่ออกซิเจนมาเย็ดแม่ลืมพกถังออกมาคุยจริงๆไม่พกมาสักอันไอ้เฮียเรียบร้อยดิมับเขาให้
อืม ผมไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะเพราะว่าผมสลบอยู่ในน้ำอ่ะเฮียรู้ป่ะผมเหลือ10 นาทีอ่ะหมอมาโคตรช้า
เย็ดโคกแม่งเอ้ยเหี้ยงานนี้ยอมแม่งไปสัตว์
นี่คือพี่ไม่ยอมเลยพี่จะเอาอีกเหรอผมอยากรู้คือพี่อยากจะเป็นหน่วยอีกเหรอ
เดี๋ยวงานหน้าแม่งเจอกู มันเป็นการวัดเชิงกันแล้วน้องตอนนี้พี่บอกให้ บอกเลยว่ารอบหน้าจะไม่มีใครเห็นกูเลย หรือต่อให้จับกูได้อะ ทางหนีกูเพียบกูบอกแค่นั้นแหละ รอบนี้กูพลาดกูยอม เชี่ยบังแม่งรู้แผนหมดเลยว่ะ
คือผมก็ผมไม่คือผมก็บอกแล้วระวังมันมีคนแอบถ่าย
ไม่เว้ยพี่ว่าไอ้ เชี่ยบังอะมันมีหนอนในกลุ่มเราเว้ยมันถึงรู้แผนเราหมดเลยเว้ย
ใครเป็นหนอนนะงั้นนะ
ไม่รู้ว่ะถ้าเองบอกก็ได้ไอ้ปีเตอร์แหละไอ้ปีเตอร์น่า
ไม่แต่ปีเตอร์มันไม่ได้ไปเปลี่ยนชุดกับเรานะเฮีย
แล้วมันรู้ได้ไงวะแต่ปีเตอร์มันไอ้นี่มันรู้ได้ไงอะมันรู้ได้ไงอะ
ไม่รู้ว่าดิก็ปีเตอร์เป็นคนถ่ายเป็นคนส่งรูปนี้มาให้ผมดูอะเฮียเนี่ยอะ ชัวร์ๆเลย จำชมพูได้ชมพูเป็นคนเพราะไอปีเตอร์ส่งให้ผมดูคนแรกตอนแรกอะปีเตอร์ส่งรูปให้ผมดูคนแรก
ชัวร์มีหนอนไอ้เวน
แต่คือเออ
อ๋อแต่เป็นเพราะว่าพี่เอามอไซค์มาเพราะว่าไอ้เหี้ยมันถึงรู้ว่าพี่เป็นใครอะไรยังไงแต่ก็ไม่นะเพราะว่าจริงๆมันก็แทบจะไม่รู้นะแต่ตำรวจไอ้เหี้ยแหละรู้ตำรวจแม่งเสือกมานี่พอดี เนี่ยพี่รอดเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ถือว่าเราไม่รอบคอบรอบนี้
เออเด็กเหี้ยเอ้ย ผ้าตรงที่มึงบอกให้เอาไอ้ผมทรงเหี้ยซิโก้เลยแหละระยำจริงๆซิโก้ไม่ละมึง
แต่มันก็
ตำรวจพวกเหี้ยนะทักทั้งสอนอ
ไม่ เออแต่ผมก็ลืมไปว่าเออไปแต่งตัวเหมือนผบเขาก็ต้องทักดิวะ
ระยำจริงๆเออเด็ เชี่ยเอ้ยถ้าแต่งตัวเหมือนพวกเออถ้าแต่งตัวเหมือนพวกแบบว่าเด็กในสอนอมันคงไม่อะไรหรอก
ซิโก้
ไอสัตว์แต่งตัวผบ
ใช่ไปแต่งตัวเหมือนผบเออ
มันเดินมาทักผบครับผบมาด้วยเหรอผบครับผบด้วยเหรอยาวแบบนี้ยาว
ไม่แต่ประจำอะคือซิโก้มันไม่อยู่นะเว้ยพี่เวลาเนี้ย
แม่งเสือกอยู่ไง เหี้ยจริงๆ เหี้ย
แต่บางเขาฉลาดนะพูดถึงอะผมนั่งฟังเมื่อกี้เขารู้
ก็มันเออดิเหี้ย
เหลี่ยมพี่หมดเลยอะ
ก็ใช่ไง ก็อย่างที่พี่บอกเลยว่ารอบเนี้ยที่มันทันพี่อ่ะพี่ว่ามันต้องมีหนอนเว้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ย
พี่ว่ารอบนี้มีหนอนเว้ย แต่ไอ้หลงไม่ใช่ไอ้หลงไม่น่าจะหักหลังพี่อยู่แล้ว
พี่หลงไม่ใช่หรอกพี่หลงนัวลูกพี่อยู่
ไอ้หลงไอ้โทนี่ไม่ใช่อยู่แล้วเออ
ใช่พี่หลงนัวลูกพี่อยู่เอาตรงอะ
มีแท่งก็มีคนที่น่าสงสัยก็มีปีเตอร์ไอ้เปรม ก็น่าปีเตอร์ไอ้เปรมว่ะนอกนั้นอะ
ไม่แต่เปรมไปไหนอะไอ้เปรมไปไหนดีวะผมไม่เจอมันเลยนะในงานอะ
ไม่รู้ไม่เจอเลยไม่เจอเลยเออไม่เจอเลย แม่งขายข่าววะ
ไม่แน่นะมันขายทุกอย่างขนาดไม้มันยังขายผมเลย
โอ้โหเออก็ไม่แน่นะไอ้เปรมขายข่าวแน่เลย งั้นแสดงว่าเฮียเปรมแบบพวกไอ้บังแต่แกล้งเนียนมาอยู่ข้างเรา
ช่วงนี้แม่ งยิ่งอยากได้เซโตโน่อยู่ด้วย
อ๋อเอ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 อ งั้นพี่ว่าเป็นไปได้ว่ะพี่ว่าเฮียเปรม ชัวร์ ฟันธงเลยถ้างี้ฟันธงเลยแต่ปีเตอร์มาอยู่ดีมันถึงถ่ายรูปไปหลงส่งให้เองวะ
ไม่รู้คือตอนมันไปถ่ายมาไม่บอกพี่บิลลี่ผมมีอะไรให้ดูแล้วก็ส่งรูปให้ผมดูเลยเว้ย
เชี่ยแม่งโคตรแสบเลยสัตว์
ไม่ใช่ไปไหนน่ะ
เปลี่ยนทรงผมดิ ไม่อยากเปลี่ยนรู้มาลิอยู่อายเขา เนี่ยกูจะบากหน้าเขาไปเปลี่ยนชุด ไอ้เหี้ยดำก็แสบไอ้สัตว์เหี้ยดำพวกไอ้เหี้ยดำมันไม่มีพวกนกสองหัว
เออผมอยากรู้พี่ดำเกี่ ยวอะไรวะผมอยากรู้
มันอยู่ในสอนอมันบอกให้ตำรวจตรวจพี่เลยบอกตรวจเลยตรวจเลยขอดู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 เรียบร้อยเย็ดแม่มาเข้าให้ บอกเนี่ยญาติเข้ามาเยี่ยมญาติเข้ามาเยี่ยมเรียบร้อยแต่กูจะไม่โดนโดนจนได้ ตำรวจเขากะจะเออแบบเอ้ยไอ้เหี้ยแบบเอ้ยก็เห็นว่าพี่ไม่ได้ทำแบบว่าต้องการแบบเปลี่ยนเพื่อทำเจตนาร้าย
แต่โทนี่อ่ะไม่ใช่เพราะว่าโทนี่ยืนอยู่ในงานครับผมก่อนที่ผมจะโดดลงน้ำไปอ่ะ แต่ไม่เหี้ยตรงที่ว่าผมโดดลงน้ำไปปุ๊บแม่งสลบเลยอ่ะยังไม่ทันได้ใส่ถังได้ใส่ห่าเลยเลย
เราว่าไง
ฮัลโหลครับเฮียแขนเรียกอะไรอะคะ
เลขหนึ่ง
อยากอยาก
โอนมา
โอเค
มึงจำไว้นะมึงเข้าข้างไอ้เหี้ยบังวันนี้
อะไรนะ
ถือว่ามึงเลือกข้างและไอ้บุญเรือง
ไม่ก็
วันที่เองแย่พี่เลือกเองแต่วันนี้มึงเลือกมันไม่เป็นไร
ก็วันที่ผมโอ้โหเฮีย
วันที่วันนั้นมึงจะเกมพี่เลือกที่จะช่วยมึงสุดใจ
นะ
แม่งแค้นไอ้สัตว์ไอ้เลว
ไปไหนเนี่ยเฮีย
หน้าโรงพยาบาลก็ได้ฮัลโหลว่าไงน้องชาย
อยู่นะ
กำลังไปโรงพยาบาล
แล้วของ
ไปสอนอสอนอสอนอ เฮ้ยรอบหน้าแม่งเจอกู สงสัยรอบหน้าต้องวางแผนดีกว่านี้บ่อยเฮ้ย
แต่ประเด็น
รอบนี้แม่งไม่มีหนอนนะพี่ไม่มีเสร็จ
ประเด็นคือพี่เงียบเกินไง ผมว่าในงานพี่ไม่พูดเลยนี่
มีคนพูดพี่มีคนพูดแทนพี่มีเงาเสียง
ใช่เหรอมีเงาเสียงด้วยเหรอ
คอยเดินตามหลังพี่แล้วพูดตลอดแต่ว่าเป็นคนเป็นเจ้าของเสียงอะ
ใช่เหรอ
พี่ไอ้ดีเซียนเป็นเจ้าของเสียงแล้วพูดอยู่ข้างหลังพี่ไง แต่พี่ก็เดินคอยทำท่าทำทางอย่างเดียว แต่เฮียบางแม่งแสบไม่จะวัดเหลี่ยมใช่ไหมสัตว์รอบหน้าพี่จะทำให้แม่งโหล
เขาเรียกว่าเกมคาตู้
ไอ้เฮียแม่งพลาดตัวตำรวจด้วยแหละจริงๆไม่มีตำรวจนะรอดแล้ว
ไม่เฮียแต่งตัวเป็นตำรวจทำเฮียอะไร
ไอ้เหี้ยความแต่งตัวเป็นตำรวจอะไม่เท่าไหร่ความเหี้ยคือมึงอะไรรู้ไหมที่เขาทักกันอะทรงผมซิโก้ระยำระยำจริงๆไอ้เหี้ย
สวัสดีครับเฮีย
ในสอนอ
อุ้ยเฮียกูออกไปแล้วไปอย่าให้กูออกไป เฮียอยู่ข้างนอกก่อน
แล้วนี่อยู่ข้างนอกคนเดียวฮัลโหล
อ่ะอาวุธคืนให้เขาสองชิ้นเร็ว
สาม
สองไม่ใช่เหรอ
สามชิ้น
ไม้เบสบอลของใครนะ
ไม่ได้คุณจับผมมันคือของผม
เอ้ยผมปรึกษาผบเก่าแล้วอ่ะ
ไม่ได้นี่คุณบอกว่าคุณคือฝากคุณจะมายึดได้ไงคุณบอกว่าคุณ
ไม่ได้
ว่าตามคดี
น่าเกลียดน่าเกลียด
จะมาโทษได้ไง
เดี๋ยว ไม่มีรางวัลให้ผมหน่อยเหรอรอบเนี้ย
เดี๋ยวทุบกระบาลเลยมีรางวัลเขาจับได้ก็ตรงเองด้วยเลยแหละอีกหนึ่งตัวเขาบอกหน้าเฉินไงหน้าโคตรตอบเจาะหูอีก
ไหนไม่เหมือนตรงไหนวะโคตรเหมือนเลยนะเฮีย
เกมตรงมือแหละ
ก็เฮียแล้ว
ไม่เหมือน
ลองผลักผมนี่ลองผลักผม หมวกออก ให้ผลักนั่น
เหมือนไหมเนี่ย
เหมือน
ถามผู้หญิงคนนี้ก็ได้ดู
ถ้ามึงเหมือนจริงกูไม่ทักมึงในโรงพยาบาลเลยจู
มึงดูสิอาเฉินเฮียไม่มีคิ้วด้วย
มันไม่มีคิ้วด้วย
แม่งเอ้ย
ที่ขึ้นไปที่
อ๋อคือโอเคค่ะ
มึงเป็น
ทรงผมว่าใช่หนวดอะใช่
สามอันเลยใช่ไหมคะอาจู
ดูหน้าตอบ
สามชิ้นนะครับคือสามชิ้นไหม
โอเคค่ะขออนุญาตคนตัวนะคะเฉิน
จ้าจ้าจ้าขออนุญาตจ้าจ้าขออนุญาตทีกี้ไม่เห็นขออนุญาตเลย
ขออนุญาต
นี่เฮียที่สัญญาสอนอไว้เฮียก็ทำตามด้วยนะ
อันนี้ถูก
สัญญาว่าจะไปทำร้ายตำรวจหนึ่งอาทิตย์
ถูก
ก็เฉยๆ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งคืนอย่าเพิ่งคืนอย่าเพิ่งคืนแป๊บนึงแป๊บนึง
คืนไปแล้วพี่
เอ้าชิบหายแล้วไง
เอาสนับไม่ต้องห่วง
เฮียห้ามทำร้ายตำรวจนะโอเคไหม
แต่คุณตำรวจจำไว้นะผมขอให้ช่วยไม่ช่วยผมนะได้เลย
เอ้ยอะไรผมช่วยนะผมช่วยแล้ว
คุณตำรวจเนี่ยแหละผมบอกขอแค่เปลี่ยนชุดเองขอแค่เปลี่ยนชุดเอง
ก็ต้องถามผบก่อนไง
ผู้ร่วมขบวนการไม่ใช่เหรอเฮีย
คุณตำรวจให้ผมเปลี่ยนชุดจริงๆอะผมจบไปแล้วผมไม่มีโจรหรอก
นั่นฝั่งอ่อนนุชดีกว่า
โอ้โห
เฮ้ยไอ้บิลลี่ไอ้โทนี่จำหน้านั่นไปนะเว้ย มันก็แค่คนที่หักหลังเราเว้ย ในวันที่มันแย่
ตำรวจปะเราไม่เห็นดีกว่าเราผมเปิดประตูให้เฮียเดี๋ยวตำรวจต้องไป
ดูเธอทำ
มึงคืนเงินเฮียกูดิ
มันได้มาแล้วโอนไปแล้ว200,000 ขายแสนนึงพรุ่งนี้มาหามาด้วย
จับได้คาเขาตีหน้าเศร้าทำไม เบรกให้มันไหลเบรกมันออกมาน้ำตาคนโกหก
ไอ้พี่
ไอ้ที่นี่ร้องเพลงเก่าด้วยดูทรงละ
ไปมันมึงจำไว้มึงเลือกผิดข้างไอ้น้องชาย ไอ้บังอะตัวเหลี่ยมเลยถ้าว่ามันจะเหลี่ยมจับมึงด้วยบอกกันเลยแหละ
มันเหลี่ยมใส่กูแล้วพี่
นั่นไง
เราเอาเอกแล้วป่ะ
อะไร
ตอนแรกมาบอกว่า ผมจะไม่เสียตังค์300,000บอกเดี๋ยวแล้วผมฟังหน้าตู้บอกว่า ยังไงก็ได้ตังค์โอ้โหโคตรเหลี่ยม
เอางี้ พี่ให้โอกาสมึงอีกรอบนึง
งั้นขอไอ้นี่ก่อนได้ไหม มีอะไรบ้างอะค่าตอบแทน
ไม่เป็นไรเอางี้มึงแกล้งทำไปอยู่ข้างมันไปก่อนเดี๋ยวพี่มีแผน
เอ้ยมันก็ต้องมีเลี้ยงด้วยน้ำนะพี่ผมมีข้าวมีน้ำอาหารกินเด้อ
พูดถึงเลี้ยง อย่าลืมโอนตังค์ให้ผมนะเลข2
อ๋อตอนนี้คือเขาน่าจะเชื่อใจผมเกือบ 20% แล้วเกือบ 30 40 50 แล้ว
งั้น เองทำให้มันเชื่อใจให้ได้มากที่สุด
สัญญานา
รู้แล้วเฮียทำสัญญา
ห้ามทำร้ายตำรวจนะ
ไม่ทำแต่ปัญหาคือช่วยก็ไม่ได้ช่วยนะเนี่ย
ไม่ช่วยอะไรเฮีย
ผมจะรอดอยู่แล้ว เพราะจูแหละ
เกมคาตู้
ไม่งั้นเขาปล่อยให้พี่เปลี่ยนชุดจบไปแล้วเชื่อเอ้ย ดิ ตอนเนี้ยดูไว้อ่ะมันแบ่งออกเป็น3ฝั่งมีฝั่งกลุ่มไอ้บังแบบว่าคนที่คอยหาหลักฐานหาความผิดแบบฟ้องบริส่วนฝั่งผมเนี่ยเป็นพวกแก๊งหนีเที่ยวพวกพ่อบ้านใจกล้าอีกกลุ่มนึงเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นหนอน2ฝั่งขายทั้งคู่ ใครให้หนักกว่าเอาฝั่งนั้นเหมือนเหี้ยบังไอ้เหมือนเหี้ยดำ
พี่โจดี้จำปลาไก่ได้ปะ
ปลาไก่
ได้ไงน้องก็เลยแบบไปเปลี่ยนเสื้อมา น้องก็เปลี่ยนกลับมา
เอาฮะ
บาง
ปลาไก่ก็คือปลาไก่อะ
ว่าไงจ้า
สรุปเรื่องตำรวจว่าไงครับบางถ้าบางสั่งผมจะ
สวัสดี
กูเอาอยู่แล้ว
คิดถึงเพื่อนจังเลย
ถึงเหมือนกันจ้ะ
ไก่ไหน
ฉันหลง
ไก่ไหนเราไม่รู้จักเลยนะ
จ้ะ
เอาพี่เฉินสวัสดีครับ มาแล้วเหรอพี่
ไม่ต้องจะมาทักกู
เฮ้ยบุญเรือง
ครับแต่หน้าเขาหาย
เพื่อนหายไปไหนมาเพิ่งมาเหรอ
ป้าป๋าไม่ใช่เจลูกเหรอเนี่ย
เราเพิ่งมาเหรอ
นะเนี่ย
มึงเล่นไปเลยตำรวจ
กูอะวันเนี้ยมันแค่เริ่มต้นเท่านั้นแหละกูบอกแค่นั้น
เออไอ้มึงเอาไปเลยตำรวจเดี๋ยวค่าปรับเดี๋ยวกูออกให้มึงเอง
ไม่รู้
จริง
มีแบ็คมีแบ็ค
ถือว่าเราไม่ยอมรับ
ก็ตำรวจเลือกที่จะช่วยมึง
เชื่อ
มาไม่ให้เงิน3 วัน ไม่ให้เงิน3 วัน
เนี่ยลูกเจี๊ยบบอกให้ยอมรับไป
มึงจำไว้แล้วกัน งานนี้กูยอมกูถือว่าโอเคงานนี้มึงมีหนอนในกลุ่มกู
อะไรหนูผู้หญิง
เฮ้ยเราบอกกันแล้วเราคุยกันแล้วว่า
สงครามเราจบแล้ว
เราบอกแล้วว่า
สงครามประสาทเนี้ยไม่มีวันจบหรอก
สงครามประสาทเราเอาชนะแค่ประสาท
ใช่
จะไม่มีใครโดนตัวกัน
ไม่ตีกันไม่ตีกันเราไม่ตีกัน
เราไม่ตีกัน
มึงจะวัดเหลี่ยม เดี๋ยวมึงคอยดูแล้วกัน
น้องโกหกอะไรอ่ะ
รอบ
พี่จะทำอะไรพวกผมได้
มีหนอนบ่อนไส้เท่านั้นแหละ
กูจะบอกให้นะเว้ยไอ้ผู้ที่อยู่กับมึงอ่ะ
เรามีลูก
มึงเอาเวลาไปหาเองแล้วกันว่าใครคือหนอน
อีกคนนึง
ใช่แต่พวกผมอยู่กันได้อยู่แล้วพวกผม
รู้แล้ว
อยู่กันได้
กูจะบอกให้ว่าคนที่มึงคิดว่าใช่อ่ะอาจจะไม่ใช่แต่คนที่มึงคิดว่าไม่ใช่อ่ะ
แต่อาจจะใช่ก็ได้นะจ๊ะ
มึงไม่ต้องมาทำเป็นหลอกว่าให้กูแบบว่าหลงหลงงงง
ก็เดี๋ยวมึงก็รู้ก็เดี๋ยวเรามันจะตกเอง
คนที่บอกคนที่3 คนคิดว่าแบบว่าร้ายๆเนี่ยอาจจะดีกับฉันก็ได้
ใช่นี่คือกูทำเพื่อความถูกต้องนะมึงลอง
มึงก็ทำเพื่อความก็ใช่ไง
เราไม่ได้ใส่ชุดนี้
ไม่เกี่ยว
แต่มึงจงใจจะวัดเหลี่ยมกับกู
เราโกหกไม่
เจอกูแน่
เห็นไหมเราโกหกไม่เนียน
กูแค่ทำให้มึงรู้ว่ามึงอะ
ไม่เนียน
โกหกไม่ได้ตลอดหรอกเว้ย
โกหกอะไรวะ
ครับคุณหมอ
เดี๋ยวมึงคอยดู
ต้องเสียใจที่
ถ้ากูจะทำกูจะหลอกอะไร
140
ไม่มีใครตามกูทัน
กูยอมรับว่าแผนมึงเนี้ยจริงแต่งตัวคนละแนวแล้วไปเจอที่งานแต่มึงลืมเปลี่ยนรถด้วยเพื่อน
ก็ไปมาก็จริงแต่ว่า
สิ่งเดียวที่มึงพลาด
สิ่งเดียวที่พลาด
เปลี่ยนรถ
มึงมีหนอนคอยบอกสถานที่เท่านั้นแหละ
ที่เห็นเราแจก
ไม่มีทางจับ
โอ้ยรถมึงใหญ่เป็นกิโลไม่มีใครสามารถขับรถบัสได้ในประเทศนี้กูถามหน่อยดิพี่มันขโมยรถบัสยังไงวะประเทศเนี้ยพี่ตอบผมคำหนึ่งได้ไหมมันถีบแล้วมีคนลงไหม
อะไรเหรอ
คนที่เราคิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้
คนขโมยรถบัสได้วะพี่
กูจะบอกให้นะเว้ยไอ้พวกที่บอกว่าผมข้างเฮียผมมีเรียบร้อยเดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้แพ้เอาคนเอาจริงกับคนที่ร้ายกับพี่ที่สุดอะจริงอะไม่ใช่ผมหรอก
มึงอาจจะมองสุดท้ายสุดท้ายอะมึงออกบอกว่าเฮียขอบใจมึงมากว่าที่มึงแบบคัดเกลานิสัยให้กูกลับมาเป็นคนดี
ใช่พี่อาจจะต้องผม
ไม่ต้องกูไม่อยากเป็นคนดี
เอ้ยเราจะไม่โดนตัวกันนะ
ไม่โดนไม่โดน
เราจะไม่ต่อยกันเด็ดขาด
เราห้ามเอามือแตะต้องกัน
เราจะเล่นเหลี่ยมใส่กัน
ได้ได้ใช่เราใช้สมองสู้กัน
แต่ยามเอาเป็นว่าแต่ยามมีศึกเราจะกลับมารักกันเหมือนเดิม
โอเคถ้ามีศึกเรารักกันเหมือนเดิม
เราจะวัดแค่เหลี่ยม
เราจะวัดแค่เหลี่ยม
ได้โอเคโอเคแฟร์
ผม
โอเคนะยามมีศึกเราจะรักกันเหมือนเดิม
และไอสัตว์ดำนะอีกตัวนะมึงนี่นะมึงนี่อีกตัวนะไอสัตว์
อะไรนะ
ชาติหมา
คิดไม่ได้ครับไม่คิด
กูจะไม่เกมกูเกมเพราะมึงเนี่ยแหละเหี้ยจริง
เพราะกูเหรอ
เพราะมึงใช่เพราะมึงใช่เพราะมึง
ปากไก่เลย
เฮีย
คราวหน้ากูจะไปช่วยมึงแล้วถ้าพูดกูอย่างเงี้ย
น้องไม่รู้จักคนชื่อปากไก่เลยอะ
ผมพูดตรงเลยไอคนนี้อยู่ในสาขาบางด้วยป่ะ
แม่งเอ้ย
ใครเหรอปลาไก่เหรอ
หรือมันอยู่คนเดียวไม่ใช่คนเดียวเลยพี่คนนี้คนนี้
ไม่ รู้เชื่อปะ
นี่
รายชื่อมันผุดขึ้นมา
คนเนี้ย เนี่ยคนเนี้ยนะ
ปากไก่ไหนน้องไม่รู้จักเลยอะ
คนนี้เหรอคนชมพูเมื่อกี้นะ
กูว่าไอ้นั่นน่ะแม่ง
มันทำงานคนเดียวเหรอ
เพราะมันชุบมือเปิบอะ
ทำงานคนเดียวเหรอ
ไปงานมาก็จริงแต่ว่าน้องไม่รู้จักปากไก่เลยนะ
แม่งมาบอกกูในสอนอว่ามาลิให้มัน30,000ถ้ากูอยากรอดต้องให้มากกว่า
เท่าไหร่นะ
โอ้โห
30,000
กูได้5,000กูได้5,000
โอ้บางไปยอมรับไหมเนี่ย บางไม่มึงยังไม่ได้สักบาทด้วยซ้ำแต่มึงทำให้ขายข่าวได้ครั้งเนี้ย
เออว่ะยังไม่
ยังไม่ได้สักบาทเลยด้วย
โอ้โห
แม่งโคตรเชี่ยแม่งบอกว่า
แต่รู้ได้30,000
มันเป็นคนเดียวที่ทำให้กูเกมกูพูดเลยกูก็
กูทำอะไรให้มึงเกมกูถามหน่อยเอ้า
อยู่ดีมันเดินมาบอกว่าเข้าตัวประชาชนได้เรียบร้อยกูโดนคาที่ กูอุตส่าห์บอกว่าตำรวจผมไม่อยากเปิดเผยตัวตนแบบว่าเฮ้ยผมยอมโดนจับแต่ผมไม่เปิดเผยตัวตนได้ไหมเพราะว่ากูมอบแล้วกูไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่อันนั้นมันเป็นกฎของสอนอมันต้องอย่างนั้นไอ้ที่ถ้าสมมติว่ามันมีเคสแรกแล้วต่อไปตำรวจเขาทำอย่างนี้แล้วมัน
ไม่
ข้อมูลมันไม่ดีขึ้นไปทำไง
ก็หมายถึงว่าคือตำรวจอะจับถูกต้องไหมก็เขาจับถูกต้องแล้วแต่ว่าปัญหาคือตอนแรกกูบอกว่าคุณตำรวจเอาประชาชนคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปผมบอกว่าผมไม่รู้จักเขาไม่รู้จักเขาเสร็จปุ๊บอ่ะเขาก็เอาไปเสร็จปุ๊บมึงปล่อยให้เข้ามาอีกเรียบร้อยวิ่งมาฉันแฟนอาเฉินค่ะเรียบร้อยจบ
ถ้ามึงทำตามวิธีกูแต่แรกจบไปแล้ว
เหรอ
โดยการจ่าย
มึงอะฉลาดมึงใช้จ่ายตังค์ให้มึงไอ้ชั่ว
จ่ายเฮียอะไรมึงถามไอ้โทนี่กูโทรไปกับมันว่าไง
คนที่ร้ายที่สุดไม่ใช่พวกผมหรอก
มึงรู้ไหมกูให้โทนี่ไปแทงแล้วก็ให้มันเกิดเคสที่แบบใหญ่อุ้มฆ่าตำรวจจะได้โถมไปที่เคสนั้นเพราะว่ามันต้องให้ความสำคัญอันนั้นก่อนใช่ไหมแล้วกูก็คุยกับไอ้ตำรวจพร้อมว่าเดี๋ยวให้มึงออกหลังสอนอแต่มึงเสือกโง่เลือกรีบยอมรับเป็นทำไมก็ไม่รู้
พาตำรวจไปดำด้วยดูดิพาผู้ร้ายหนี
ไม่
พาตำรวจไปทางดำไหม
ไม่ได้ตำรวจดำ
พาผู้ร้ายหนีไหม
ไม่ใช่ไม่ได้พาผู้ร้ายหนี
คือการจัดฉากนะ
ไม่ใช่การให้จัดฉากอย่างนั้น บอกว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวก็ขอตำรวจไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ป้าป๋างั้นน้องไปทำงานกันนะคะ
ไม่ได้ถ้าแก๊งอื่นเขามาขอบ้างอะ
ทำงานเหรอเดี๋ยวรอบหน้าไม่ต้องมาขอตังค์แล้วไม่ให้แล้วด้วย3 วัน
เขาจะทำบ้าง
ไม่เฮียดำทำไมเฮียดำพูดปากไก่วะ
เอ้าอะไรปากไก่พี่โทนี่ก็ปั่นเนาะไม่รู้จักปาก
ไก่
ปากไก่นัวยับเลย5,000 5,000นัว50,000โอ้โห
ไม่รู้จักครับปากไก่ไหนอะ
แล้วนี่แฟนไอตีบเหรอที่บอกชอบไอตีบเหรอ
ดูดิดูแต่งตัวดิ
ไม่ใช่ครับ
เลิกตามจีบคนในแก๊งพวกพี่ได้แล้ว
ไอสัตว์ลูกกูชอบผู้หญิง
ก็ลูกมึงตามจีบ
ไม่มีชอบผู้หญิงอ่ะผมบอกให้
ผมไม่ได้ตามจีบเลยป้าป๋าเขามั่วไปเลยอะ
ผมเลิกดิสแล้ว ดิสไม่ดีหรอกนะ
นะ
สรุป
ลูกกูอ่ะชอบผู้หญิงแต่มึงอ่ะชอบนัวหญิงไอ้เหี้ยเฉิน
เออนั่นแหละถูกต้อง
ไม่แต่เขาอาจจะนัวหญิงด้วยก็ได้เหมือนที่ดำนะ
แต่มึงอะชั่วไอ้ชาติหมาหลอกขาย
ปากไก่อะ
กูเวน
แล้วสรุป
กูบอกแล้วไงกูบอกแล้วใช่ไหมว่าสุดท้ายอ่ะ คนที่มึงคิดว่าไม่ใช่อ่ะ
คนที่ไว้ใจร้ายที่สุดเหรอ
กูบอกแล้วกูแค่
แต่ผมจะทำให้พวกพี่เห็นคนไปเรื่อยๆอ่ะเห็นค่อยๆเห็นไปทีละคนทีละคน
มึงไม่มีวันตามกูทันหรอกรอบนี้มึงแค่มีหนอนแค่นั้นนะกูบอกแค่นั้น
มึงจะโกรธกูก็ได้นะแต่ถ้าทำให้นิสัยมึงดีขึ้น
ไม่ต้องทำมาเป็นคนดี
หรอ
กูเป็นคนชั่ว
ไม่แล้วกูจะได้ 25,000 ไหมเนี่ย
มึงไม่ได้เฮียทั้งนั้นไหนสัตว์กูมอบไปแล้ว
อ้าว ไอ้เฮียจริงๆงานมันต้องจ่ายก่อนครึ่งนึง
งานนี้มึงวิ่งฟรีไอ้เฮียไปเลย
โอ้โหได้
งานนี้กูแทงคนมั่ว
มึงไล่กูอย่างนี้มึงไล่กูอย่างนี้มึงไล่กูอย่างนี้เลยนะ
แล้วความเฮียนะมึงอุตส่าห์ไปรับจากวันนี้มา30,000นะมึงนะเฮียจริงๆนะ
ใครไปรับจากวันนี้30,000
มึงเป็นคนพิมพ์
ก็กูรู้แล้วกูอ่ะ
กดราคา
พอกูเห็นว่ามึงอ่ะให้กูเยอะกว่าแต่กูไม่ได้มองที่เงินนะกูมองถึงความพยายามมึงเว้ยแต่สุดท้ายมึงก็คือเพื่อนกูกูช่วยมึงสุดความสามารถแล้ว
ทำงานคนเดียวเลยคนเดียว
มึงอะโลภเองไอ้เหี้ย
พวกไม่ได้ทำ
น้อย
พวกไม่ได้ทำความถูกต้อง
มึงไม่เข้าใจกูหรอกตอนกูอยู่ตำรวจอะเงินมันไม่ได้ใช้หรอก
ใช่มึงก็เลยออกมา
มันมีเงินกลม
ทำแก๊ปเฮียนี่แล้วก็ได้งานเหรอหรือไงให้แพนด้ามึงเนี่ยแล้วก็ได้งานได้เงิน
มันมีเงิน แต่คือพอออกจากตำรวจเนี่ยเงินแม่งก็ต้องกินต้องใช้แล้วมึงดูลูกสาวกูไปเปย์ผู้หญิง 4-5 พัน
เดี๋ยว
ส่งปิ่นโตได้กำไรละ200
ต้องเปย์ไปแค่400เอง
โอ้ย
ยังไม่ยอมรับอยู่คนนี้ยังไม่ยอมรับอยู่กับวันนี้
ยังไม่ยอมรับอีกเหรอเนี่ย
5,000
ป้าป๋ามีหลักฐานไหมอ่ะถ้าป้าป๋ามีหลักฐานมันก็ยอมรับเลย
นี่ดูดินี่ดูดิ
ไม่รู้ว่า3 วัน
ให้เรียกคนจัดงานมา
ได้ยินไหม
ผมให้เงินคนจัดงาน10,000เอาป่ะ
ผมให้ไป20,000แล้ว
ป้าป๋าทำกับลูกแบบนี้ลูกเสียใจนะ
แล้วผมโทรหาคนจัดงานความจริงที่เปิดเผยเอาป่ะ
น้องไม่รู้จักเลยคนชื่อป๋าไก่คือใครอ่ะ
12 วัน 12 วัน
มึงชอบผู้หญิงปลอมตัวผู้ชายชื่อปากไก่เนี่ยนะเขาใช้ไอ้เหี้ยอะไรคิดวะน่ะ
ลงโทษ12 วันสัปดาห์ละ3 วันถ้ากับว่าเราจะลงโทษทั้งหมด4 สัปดาห์
ดูคน
1 สัปดาห์มี 7 วัน
ใช้ระบบตำรวจมาจัดการกับลูกนะ
1 สัปดาห์มี7 วัน
อ้าวเฮียเทียตุดไอ้สัตว์พ่อมึง ไอ้เฮียนี่ก็